อ่าสวัสดีครับ พี่โปรดมารีวิวอะไรนะลูก
เว้
นาฬิกาเหรอ
เอาไปบนเลยดู
นาฬิกากันยุงครับ
เอาไปบนเลยดู
โอ้ได้เลย ชิ้นละเท่าไหร่ครับพี่โปรด
ที่ชอบ
โอ้ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ใช่ไหม
แม่จับจี้แม่แม่
พี่โปรดบอกว่าพิเศษช่วงนี้ชิ้นละยี่สิบบาทครับ
แม่แม่แม่จับจี้ แม่แม่จับจี้
ลูกค้าสนใจก็สั่งได้เลยครับ
แม่แม่จับจี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ อืมโอเค จับให้แล้วนะ อ่ะ หนูจะใส่ยังไง โอ้พี่โปรดจะรีวิวว่าไม่ไฟใช่ไหมลูก
ใช่สิ
ใช่
ยังไงอ่ะ
อันละเท่าไหร่นะ ยี่สิบบาทเหรอ
ที่ที่มาที่
ยี่สิบบาทครับ แล้วมีลายอะไรบ้าง เอามาให้ลูกค้าดูหน่อยสิ
ที่ที่ไป
ลูกค้าที่รัก ลูกค้าที่รัก ใช่ไหม พี่โปรดบอก ใช่ไหมครับ อ่ะ ไหน มันจะมีลายแพนด้า
ยาดี
มีลายหมีแบร์
ยาดีไม่ไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน มีลายกิตตี
ไอ้ไม้อ่ะ
้ โอ้เห็นไหมอ่ะ มีลายกิตตี้ แล้วมีลายอะไรอีก
มีตกอันเลย้
โอ มีสองอัน
แมวแมวแมว
มีลายกิตตี้ด้วย
มีแมวด้วย
อ๋อ พี่โปรดเรียกลายแมวเหรอลูก
พี่โปเกล
พี่โปรดแกให้
ใจอะ
โอเค
อย่าไปโปเกลอยู่
โอเค หันมาที่ทางนี้สิครับ รีวิวต้องหันมามองกล้องสิครับ รีวิวต้องหันมามองกล้อง โอเค
พี่เวียนด้วย
ใช้ได้กี่วันนะกลิ่นมันจะอยู่ถึงสามสิบวันใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ว่าไงนะลูก นี่โกดังเก็บของพี่โปรดเอง พี่โปรดขายเองส่งเอง
อย่าพี่โปเกลอยู่
เป็นพรีเซนเตอร์เองหรือเปล่า ใช่ไหม พี่โปรดไม่แกะหลายอันแล้ว พอแล้วลูกไปเอาอันนั้นมารีวิวนั่นน่ะ อันที่หนูแกะแล้วอ่ะ ใช่ มารีวิวตบไฟให้ลูกค้าดูหน่อย หันมามองกล้องทางนี้
มาลงมา
โอ้โห เอาตบมองกล้อง โอ้มีไฟไหมดูสิ อ่ะกดลงไปดีดี โอ้
ไม่มีไฟหรอกไม่มีไฟ
มันมีไฟ มีไฟไหม โอ้
เป็นอะ
โอ้
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ ถ้าสนใจฝากในเพจน้องโปรดได้เลย เร็ว พี่โปรดฝากเพจหน่อย
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม พี่โปรดยังรีวิวไม่เสร็จเลย อ้าวหันมาฝากเพจก่อน หันมาฝากเพจก่อน
วิววิวของขาดอันนี้
อืม